สายพ่อบ้านใจกล้าต้องคันนี้เลยครับ Isuzu Mu-X ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้มาพร้อมรถโครงสร้างเดิม ไมล์แท้ประวัติศูนย์ ภายในกว้างขวางสวยน่าใช้ แถมฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพ ใครตามหาอยู่ห้ามพลาด ส่วนรายละเอียดเต็มๆ คันนี้เป็นยังไง ไปดูในคลิปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถครอบครัวสำหรับ คนที่มีครอบครัวใหญ่นะครับ และกำลังมองหารถ เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Isuzu Mu-X นะครับ คันนี้เป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตัวเจนล่าสุดแล้วกันนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Active นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขไมล์ที่น้อยนะไมล์แค่ สามหมื่น โล และได้ปีปี สองพันยี่สิบสอง อายุรถแค่ประมาณ สาม ปี ไมล์ สามหมื่น ถือว่าคุ้มมากๆแล้ว และแถม ประหยัดจากป้ายแดงเนี่ยไปประมาณ สองแสน ก็กว่านะ สองแสน กว่าบาทนะ เฉลี่ยปีหนึ่งก็ประหยัดไปเป็นแสนก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ ใครที่กำลังมองหาเล็งๆรถครอบครัวไว้ใช้งานนะ ลองดูคลิปนี้ก่อนบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ก่อนรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ของเพชรยนต์นะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้จะคุ้มค่ายังไงนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาออกห้างเนี่ย ล้านอ่าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นโดยประมาณนะนะครับจะอยู่ช่วงเรทประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันเหลืออยู่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ก็ถือว่าหายไปเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงความน่าใช้คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่เขาให้มานะไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเขาให้เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้ว นะครับ อันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะกระจังหน้าตกแต่งเป็นสีดำเงามาเลย อันนี้คือสเปคเดิมของเขาเลยนะครับ สวยๆเลยสีขาวนะครับ คันนี้มันจะเป็นออกขาวแบบอ่าเหมือนขาว super white นะครับ สีก็จะแบบโทนแบบเรียบๆนะ ใครที่ชอบโทนสีขาวเนี่ยก็ ให้ความสะอาดสะอ้านนะครับ สบายตานะครับ อันนี้ให้ดูสเปคก่อนนะครับ สเปค แม็ก สิบเจ็ด นะครับอลลอยดิสเบรกสี่ล้อนะครับสำหรับสเปคคันนี้ที่เขาให้มานะดิสสี่นะครับ ใครที่แบบว่า อ่ามีงบประมาณไม่สูงนะครับ ถ้าเทียบตัวรถนะครับ ถ้าพูดถึงตัวสภาพตัวรถอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มาก ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยคือแบบ ไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกับราคานะครับ แปดแสนกว่าบาท ถ้าเอาไปเทียบกับตัวท็อปนะครับ ราคามือสองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก เก้าปลายไปถึงล้านต้นๆนะ แล้วแต่แล้วแต่สภาพนะครับ คันนี้ผมบอกว่าบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ใครจะไปดันใส่แม็กสิบแปดเนี้ยก็ได้ นะครับ ให้เดิมมา สิบเจ็ด ไปใส่ สิบแปด ก็ได้นะครับ แล้วก็พวก ของที่ได้มาตัวรถก็คือบันไดข้างมีกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะครับให้ดูให้ดูให้ดูสภาพให้ดูสภาพโดยรวมนะเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถคือสวยไม่มีแบบว่าไปชนหนักหรือไปคว่ำอะไรพวกนี้มาไม่มีเพราะว่าเราคัดเกรดมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายในทุกรุ่นย่อยของเขานะเขาให้เป็น แอล อี ดี มาอยู่แล้วตัวตัวไฟหรี่ตัวไฟเบรกพวกนี้นะครับ อันนี้คือของเดิมหมดเลย นะครับไฟถอยจะอยู่ด้านล่างนี้ นะครับแล้วก็ ในสเปคที่เขาให้มานะมันจะดูแทบไม่ออกเลยถ้าเรามองด้านท้ายนะครับว่าเป็นตัวรุ่นไหนเพราะเขาเหมือนกันหมดเลยแต่นี่คือของเดิมกระจกทุกบานคือ part เดิมนะครับ อันนี้คือ part เดิมนะให้ดูสภาพตัวรถเดี๋ยวเรื่องฟังก์ชันเรามาดูกันว่ามันน่าใช้ยังไงนะครับเนี่ยในงบ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่างวดจะอยู่ประมาณ rate rate ค่างวดจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน อยู่ประมาณเนี้ยนะ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน รายได้ก็ประมาณ เอ่อ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน up นะ ถ้ามีรายได้คนเดียว สองหมื่นห้าพัน หรือจะกู้ร่วมกันก็ได้นะคนในครอบครัวอะไรเงี้ยนะถ้าอยากได้รถครอบครัวแบบนี้ใช้งานผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวแชสซีนะครับแชสซีตัวรถนะครับสภาพคันนี้นะต้องบอกเลยว่า อ่าสมบูรณ์มากนะครับคือมันไม่มีการผุเพราะว่ารถมันใช้งานน้อยแล้วก็ไม่มีการไปแบบไปแต่งไปเว้าแชสซีหรือการตัดต่อพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเนี่ยดูดูได้เลยล้อแม็ก แม็กเดิมนะครับ แม็กเดิมเลย ไม่มีเบียดไม่มีคู่แล้วก็ยางดันลอปยางปีติดรถมานะครับอันนี้เป็นยางปีติดรถมาเลยก็คือสภาพเดิมสมบูรณ์มาตามนี้เลยนะครับแปดเจ็ดเก้านะครับจัดยอดเต็มฟรีดาวก็ได้นะครับฟรีดาวได้หรือจะจะดาวได้แล้วแต่ลูกค้านะครับจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตมาเราให้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะเพราะว่าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนสบายๆครับสี่ปีถึงเจ็ดปีนี่คือเลือกเอาเลย นะครับถ้าสนใจคันนี้กำลังมองหาอยู่นะก็โทรเข้ามาเบอร์ด้านล่างติดต่อผมได้เลยนะโอ๊ตเพชรยนต์นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูความน่าใช้ของตัวรุ่นนี้ดีกว่าว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทก่อน ให้ดูที่เลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน โล นะคันเนี้ยเลขไมล์แท้มันเช็คกับศูนย์ได้ นะครับนี่ไมล์แท้แน่นอนนะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะก็จะได้พวกพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัย multifunction มานะอันนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะแล้วก็นี่เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินขึ้นรถนิดนึงนี่ อ่านี่เลยนะครับ คืออย่างที่แจ้งไปตัวรุ่นนี้มันเป็นตัวรุ่น Active นะครับออปชันอาจจะไม่เต็มมากนะครับแต่ข้อดีของรถคันนี้คือหนึ่งเรื่องราคา ราคา แปดแสน นะ แปดแสน ปลายๆได้สภาพไมล์น้อยถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็ออปชันที่ให้มาถือว่าโอเคพวกพวงมาลัยต่างๆยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพราะว่าใช้น้อยอยู่แล้วเนาะแล้วก็คันนี้ยังได้ตัวจอเห็นไหมได้จอ touch screen มานะ เป็นจอ Android นะครับ touch screen มาเลย นะพวกบลูทูธโหมดฟังก์ชันพื้นฐาน Play Store อะไรพวกนี้มันเชื่อมต่อได้หมดอยู่แล้ว เนี่ยนะครับมันเชื่อมต่อมันลงมาเล่นได้หมดเลยนะเนี่ยหมดเลยนะครับเป็นจอ Android นะใช้งานง่ายนะครับแล้วก็คันนี้ ได้กล้อง ได้กล้องมองหลังมีเส้นบอกระยะมาด้วยนะครับอันนี้จอใหญ่มากเลยนะอันนี้ก็คือถ้าใครที่แบบว่า คุณพ่อคุณแม่นะอ่าหรือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพ่อบ้านเนาะอ่าถ้ามีอายุหน่อยนะจอพวกนี้มันจะดูง่ายเพราะจอมันใหญ่ นะครับเวลามุมมองเวลาเราถอยอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมจอมันใหญ่มันมองแล้วมันสบายตามันไม่ต้องเพ่ง นะครับนะใครที่แบบว่าอยากจะได้รถแบบราคาไม่แรงนะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับพวกออปชันอาจจะไม่เยอะแต่ก็จะเป็นออปชันที่เขาเรียกว่าเป็นออปชันที่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนะครับพวกพวงมาลัย multifunction อะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็เกียร์อ่าคันนี้ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้ นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติมานะครับได้เบรกมือไฟฟ้า นะเบรกมือไฟฟ้าได้ auto brake hold นะครับใครที่แบบว่าขี้เกียจจะเข้าเกียร์บ่อยเวลารถติดเนี่ยตัว auto brake hold ตัวเนี้ยมันมันก็จะใช้งาน ใช้งานได้ง่ายนะครับมีพวก auto start stop มีโหมดชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยในการขับขี่ได้นะครับอ่ะมาดูกันต่อถ้าพูดถึงตัวสเปคตัวเบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าแต่ว่า ตัวทรงเบาะอะไรต่างๆจะเหมือนกับตัวท็อปเลยพวกรายละเอียดนะครับเนี่ยเหมือนกันหมด นะครับแต่แค่เป็นเบาะผ้าและเบาะตัวนี้ดีมาก มันโอบรับกับสรีระนะครับตัวเบาะผ้าหนึ่งมันไม่อมความร้อน ไม่เก็บความร้อนนะเวลานั่งแล้วมันรู้สึกว่านั่งแนบสบาย นะครับนะแล้วก็ใครที่แบบว่า อ่าอยากจะเอาไปแต่งเพิ่มนะครับไปเปลี่ยนเบาะเพิ่มนะหรือไปลงล้ออย่างที่ผมบอกไปนะคันนี้มันก็คุ้มเพราะว่าถ้าเทียบราคานะ ราคาส่วนต่างกับตัวนี้กับตัวท็อปนะมันห่างมันมี gap ช่องว่างอยู่เยอะพอสมควรแสนสองแสนนะครับถ้าเราไปใส่เบาะสมมุติเราเอาตัวนี้ไปเอาไปใส่เบาะ แล้วก็ไปเพิ่มตัวล้อแม็กผมว่ายังถูกกว่า นะอันนี้ลองเปรียบเทียบเลยนะถ้าใครแบบว่าอยากได้ตัวแบบไม่ไม่อยากได้ถึงล้านอะไรเงี้ยไม่อยากได้ล้านล้านกว่าเอาตัวเนี้ยไปใส่เบาะนะครับเพราะว่ามีลูกค้าผม เขาไปใส่เบาะแล้วเขาไปตกแต่งเหมือนใกล้เคียงกับตัวท็อปอ่ะงบประมาณมันไม่บานเยอะ มันไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันได้ตัว body ที่เป็นตัว body เดียวกันและได้ตัวออปชันฟังก์ชันที่เรียกว่าใกล้เคียงกับตัวท็อปหรือตัวรุ่นรองท็อปอันนี้ก็น่าใช้นะเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับอ่ะอันนี้รายละเอียดตัวด้านหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ททิ้งไว้แล้วกันนะครับ นี่ด้านหลังเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดท้ายไปด้วย นะเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะเป็นคนดูดแสงเนาะถ้าอยู่ในที่มืดไม่มีแสงเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นหน้ากัน <laughs> นะอ่านี่การใช้งาน อันนี้เห็นไหมเขาให้ เขาให้ตัวราวจับมาทั้งหมดสี่ตำแหน่งเลยนะครับด้วยความที่เป็นตัวยกสูงเนาะรถเนี่ยคันเนี้ยมันจะมีพื้นฐานมาจากตัวรถกระบะนะ พี พี วี นะครับเวลาถ้าเป็นวัยรุ่นขึ้นลงอ่ะมันก็จะง่ายใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นน่ะแบบคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะเวลาก้าวขึ้นน่ะไอ้ตัวนี้มันช่วยได้เยอะ นะครับ นะโอเคเวลาก้าวขึ้นมาแล้วด้านหลัง เบาะหลังนะครับนี่ ด้านหลังต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยคือระยะที่ผมนั่งขับนะไอ้เบาะตัวหน้าเนี่ยแล้วลองคิดดูเนี่ยผมนั่งเนี่ยระยะ legroom ยังเหลือเยอะ legroom เหลือเยอะ headroom เหลืออยู่ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบห้ายังนั่งแล้วก็เหลือแต่ปกติถ้าเรานั่งกันเนี่ยเราจะนั่งกันอยู่สองข้างอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้านั่งกันสามคนอ่ะ ถ้าขนาดตัวเท่ากับผมเนี่ยมันนั่งมันก็ ยังนั่งได้ไม่ได้เบียดอะไรเยอะ นะครับหรือถ้าอยากจะนั่งสบายก็ไปนั่งแถวสามกันหกคนยังนั่งได้อยู่นะอันนี้ให้ดูที่นั่งแถวสองนะครับอันนี้ที่นั่งแถวสองก่อนแล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่ามีแอร์ นะมีแอร์มีแอร์มาให้นะครับแล้วก็มีไฟส่องเพดานแล้วก็สภาพเพดานนะให้ดูเลย ริ้วรอยแบบ ไม่มีเขียนยันอะไรพวกนี้นะครับไม่มีเลยสภาพถือว่าสมบูรณ์ตามนี้ นะแล้วก็นี่ อ๋อมีที่พักแขนให้ด้วย นะครับมีที่พักแขน อ่าเนี่ยอยู่ในระยะองศาที่เวลาเรานั่ง นะเนี่ย ออปชันที่เขาให้มาถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่า ไม่ได้ขี้เหร่นะครับยังใช้งานในชีวิตประจำวันได้อยู่นะในส่วนของตัวออปชันฟังก์ชันที่เขาให้มาอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงฝั่งนี้เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดู เดี๋ยวผมพับเบาะ นะครับ นี่ นี่ นะครับเดี๋ยวผมเดินไปพับฝั่งนู้นด้วยนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูเลยการใช้งานฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับอ่าดีมากช่างภาพช่วยทำงานนะฮะ อ่าที่นั่งแถวสามนะครับ ก็เวลาใช้งานนะครับใช้งานง่ายนะครับแค่เราดึง มันจะมีเชือกดึงด้านหลังอย่างนี้ องศาเบาะนะครับเนี่ยให้ดูเลยให้ดูด้านหลังนะครับองศาเบาะ ค่อนข้างที่จะเอียงได้เยอะนะอันนี้เอียงได้เยอะอันนี้พูดถึงการนั่งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ อ่านี่ ผมขึ้นมานั่งแล้ว ปึ๊บ อ่านี่ หัวเข่าผมยังเหลือนะ เนี่ยหัวเข่าผมยังเหลืออยู่ผมนั่งนะครับ แล้วเบาะข้างหลังพอมันเอนได้เยอะอ่ะมันไม่ไม่ต้องโน้มตัวลงมาข้างข้างหน้าเยอะอะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ยองศาเบาะนี้เบาะ พับอยู่ในองศาที่นั่งและเบาะด้านหลังผมก็พนักพิงไปอยู่เต็มแม็กของเขาเลย ยังนั่งได้นะเอาจริงคันเนี้ย ใครที่ครอบครัวแบบว่ามีคนเยอะอ่ะคันเนี้ยนั่งกันหกคนยังนั่งสบายอยู่เจ็ดคนก็ยังนั่งได้แต่ด้านหลังโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเด็กเล็กอะไรพวกเนี้ยเนาะเป็นเด็กเล็กมานั่งกันนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะสภาพตัวพื้นพรมนะมันสมบูรณ์นะครับรถคันนี้ไม่มีการไปแบบไปจมน้ำ หรือไปน้ำท่วมมานะเพราะว่าตัวพรมเนี่ย มันเป็นลักษณะของพรมที่ใช้งานทั่วไป นะครับ นะแล้วก็ยังถือว่าสภาพสมบูรณ์อยู่เนี่ยดูเลยนะพวกโครงสร้างถ้าเรามองเนี่ยมันจะไม่มีพวกรอยสนิมกินอะไรพวกเนี้ยเพราะรถมันไม่น้ำท่วมมานะแล้วก็เนี่ยพวกตัวเก้าอี้ตัวเก้าอี้นั่งเห็นไหม ริ้วรอยอ่ะแทบไม่มีเลย เพราะรถเขาใช้งานน้อย นะครับรถเขาใช้งานน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะในงบประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเราคิดในแง่ของตัวเรื่องของการใช้งานเนาะเรื่องออปชั่นก็ใช้งานตามความจำเป็นของเรานะคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะค่างวดจะอยู่ประมาณสัก หมื่นสี่พัน อันนี้ผมผมคร่าวๆนะค่างวดจะอยู่ประมาณนี้นะครับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้นนะส่งได้ตั้งแต่ สี่ ปีจนถึง เจ็ด ปีใครที่มีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วหารถครอบครัวเป็นคันแรกของครอบครัวหรือเป็นคันที่สองเนาะสมาชิกเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยตอบโจทย์นะติดต่อเข้ามาเลยนะรีบติดต่อเข้ามานะคันนี้เรามีคันเดียว นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมให้ดู ห้องเครื่องด้วยเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู นะคลิปนี้ผมจะเน้นเรื่องของการใช้งาน นะเน้นของการใช้งานถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับพวกออปชั่นฟังก์ชันตัวเนี้ย เราทราบดีกันอยู่แล้ว นะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะ อ่านี่ คือต้องบอกเลยว่า ถ้าจะดูรถมือสองถ้าเป็นของแบรนด์ Isuzu เนี่ย เขาดูง่าย นะครับที่ผมบอกว่าดูง่ายดูอะไรเน้นความเดิม เขาสังเกตง่ายมากนะครับเนี่ยให้ดูเดี๋ยวให้เน้นที่โครงสร้างนะครับ พวกหัวน็อตนะครับคันนี้ฝากระโปรงไม่ได้ถอด อันนี้เดิมๆโรงงานมานะครับไล่มาเลยโครงสร้าง แขนหน้าขวาแขนซ้ายคานหม้อน้ำพวกนี้ยังคงเดิมนะครับแท้งน้ำยาคูลแลนต์หม้อนงหม้อน้ำนี่คือของเดิมหมด นะแล้วก็แผ่นเพจตัวรถตอกหมุดสีดำอันนี้อีซูซุแน่นอนถ้ามาลักษณะนี้นะครับ นะเนี่ยลองมาดูเลยนะครับด้านหน้าตัวที่วางตัวแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับ ไม่มีคราบแบบตัวน้ำกลั่นหรือรอยผุอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับแล้วก็หัวน็อตด้านหน้าซ้ายเหมือนกัน นะครับสองข้างเหมือนกันครับคือไม่มีรอยไขรอยถอด นะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆนะแล้วก็ตัวฝากระโปรงเองอันนี้ก็เป็นของเดิม นะครับของเดิมเลยแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์มาก นะครับแล้วถ้าพูดถึงตัวเรื่องของเครื่องยนต์คันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าก็ประหยัดน้ำมันตัวรุ่นนี้นะครับใครจะไป ไปปรับจูนอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ครับคันนี้รถเดิมๆมาเลยนะใครจะไปใส่พวกตัวคันเร่งไฟฟงไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับจะไปไปแมปไปจูนเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับน่าใช้นะคันนี้นะครับใครที่ มีฐานเงินเดือนหรือประกอบอาชีพแล้วรู้ว่าเอ้ยรายได้ฉันแม่งเกิน สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น นะแล้วมองหารถแบบนี้อยู่นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนด้วยเรื่องราคาด้วยตัวเลขไมล์ด้วยสภาพตัวรถนะครับและค่างวดที่ไม่แพงถ้าไปป้ายแดงนะครับคันนี้ค่างวดก็ อาจะมีอยู่ประมาณ สองหมื่น แต่คันนี้มันเหลืออยู่ประมาณสักหมื่นกลางๆ หมื่นสี่ หมื่นห้า อยู่เรทประมาณนี้นะส่วนเรื่องเรทค่างวดเรามาคุยกันอีกทีถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมมีไฟแนนซ์เนี่ยรองรับสิบสถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟแนนซ์ที่เป็นแบงก์หรือจะเป็น non-bank พวก leasing พวกนี้เรามีตอบโจทย์ลูกค้าทุกประเภทแน่นอนนะแล้วก็ทุกอาชีพนะครับจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจเกษตรกรเกษตรกรก็ออกง่ายนะใช้สมุดเล่มเขียวเลยนะครับอยากได้รถแบบนี้ใช้งานก็ทักมาหรือถ้าเป็นค้าขายอ่ะ คนที่ประกอบค้าขายอยากได้รถครอบครัวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ติดเรื่องอาชีพนะขอแค่ตรวจสอบรายได้ โทรเข้ามาเลยนะครับเบอร์ด้านล่างมีช่องทางการติดต่ออยู่แล้วติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวดูแลให้คันนี้ยังว่างปียี่สิบสองไมล์สามหมื่นแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับฝากนิดนึงนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องผมไว้เลยนะครับของเพชรยนต์นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวรถคันหน้านะครับสวัสดีครับ